สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคนมาแจ้งข่าวให้พี่ทราบนะครับว่า มีคนแอบอ้างเป็นพี่ใน Facebook นะครับผม ก็มีคนแอบอ้างเพื่อจะเอาเครดิตของพี่ไปเป็นการซื้อขายของเขาใน Facebook อาจจะเกรียนคนอื่นบ้างหรืออย่างนั้นอย่างนี้บ้างนะครับผม ถ้าใครเจอมัน ก็ รบกวนไปเทศนาหรือไปด่าไปกระทืบมันให้หน่อยนะครับ คน แบบนี้ไม่น่าอยู่ในสังคมนะครับ แล้วมัน คนผู้หวังดีเขาแจ้งมาว่าพี่มีเฟซไหม ผมจะเช็คนะแล้วก็บอก มันมีคนบอกว่าเป็นเฟซพี่ และนั่นก็คือคนคนนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นพี่นะครับผม <laughs> ฮาอย่างฮาเลยเขาบอกว่าเขาคือแฮกเกอร์ทีวีนะครับผม <laughs> แล้วเขาบอกใช่เฟซแล้วคนผู้หวังดีเขาบอกใช่เฟซพี่ไหม พี่ก็บอกไม่ใช่ละ เรื่องจริงเปล่า มีคนแอบอ้างว่าเป็นพี่ แล้วเขาบอกจริง แล้วเขาก็ส่งมานะครับผม ซึ่งในข้อความคนเมื่อกี้ ก็ แอบอ้างว่า Channel Hacker TV ช่องเกี่ยวกับการซื้อขายรหัสนะครับ ไปดูได้นะ ซึ่ง <laughs> เขาแอบอ้างมา ให้ฝากขาย ให้ไหมบอกเฉยๆนะ คงไม่ อะไร สากันนะอะไรวะครับ คือแบบ มีเขาเรียกว่าไง มีคนแอบอ้างเพื่อที่จะหลอกเอารหัสของคน คนอื่นอ่ะ คือมันจะแอบอ้างคือ แอบอ้างทางกลุ่มเฟซใช่ไหม ทางกลุ่มเฟซอ่ะ ให้คนที่ซื้อขายทางกลุ่มเฟซอ่ะ เอา ID ไปฝากเขา ซึ่งถ้าเอา ID ไปฝากเขาปุ๊บ เขาก็จะเกรียน ID นั้นไปเลย ซึ่งของพี่ พี่จะแจ้งไว้ตรงนี้เลย แจ้งให้ทุกคนที่ติดตามพี่ไว้เลยนะครับว่า พี่จะไม่มีการซื้อขาย ID ผ่านทาง Facebook โดยเด็ดขาด ขนาดเขาให้ไปกลางใน Facebook พี่ยังไม่ไปเลยนะครับผม พี่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับการซื้อขายใน Facebook เลยนะครับ ถ้าน้องๆหรือถ้าใครเจอ ใครที่แอบอ้างว่าเป็นพี่และซื้อขายใน Facebook ต่อให้เครดิตมันเป็นร้อยเป็นพันก็ช่าง บอกไว้เลยว่าไม่ใช่พี่นะครับผม ก็ถ้าใครไปเจอมันก็ช่วยลุมกระทืบมันหน่อยนะครับ กระทืบด้วยตีนไม่ได้ก็กระทืบด้วยวาจานะครับผม นักเลงคีย์บอร์ดใส่มันไปเลย ก็คือ จะพูดยังไงอะ เหี้ย <laughs> พูดอย่างนี้แล้วกัน ความคิดมันเหี้ยมาก คืออาศัยชื่อเสียงคนอื่น มาหากิน แล้วพอไปเกรียนคนนู้นคนนี้ได้ เขาก็มาหาว่าพี่เป็นคนไปเกรียน แล้วพี่ก็เสียเครดิตสิครับ อย่างนี้ ใช่ไหม ก็รบกวน น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ ใครที่ติดตามผม ใครที่คอยเป็นกำลังใจผม ก็กรุณาไปสกรรมมันให้ที ครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ